หรือจริงๆแล้วนะครับมันจะเป็นแบบเอ่อยานเอเลี่ยนโบราณที่เคยตกมาเนิ่นนานแล้วอะแล้วตอนนี้แบบโลกเราน้ำแข็งมันละลายใช่ไหมถ้าเราย้อนกลับไปดูตรงนี้มันจะเห็นขาวๆนะครับอาจจะเป็นแบบภูเขาน้ำแข็งปกคลุมอยู่อะไรแบบนี้นะครับแล้วพอมาปีสองพันหกเนี่ยน้ำแข็งอาจจะละลายแล้วนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดลึกลับกันอีกแล้วนะครับในโลกของเรานะครับก็มีความลึกลับนะครับน่าค้นหาอยู่เพราะว่าโลกของเรานี้มีพื้นที่กว้างขวางมากๆจนมนุษย์ของเรานะครับไม่สามารถที่จะไปเยือนได้หมดนะยกตัวอย่างที่ที่หฤหันที่สุดนะครับที่อยู่ได้ยากที่สุดนะครับเช่นแอนตาร์กติกาหรือว่าขั้วโลกใต้ของเรานะครับทำให้มันเป็นที่เปี่ยวนะครับที่มีผู้คนน้อยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่เหมาะสำหรับมนุษย์ต่างดาวหรือว่า ยู เอฟ โอ นะครับจะไปลงจอดอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีคนที่จะมาเห็นได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าขั้วโลกใต้นี้แทบจะไม่มีคนเลยนะครับและวันนี้เรื่องที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ ยู เอฟ โอ ที่ขั้วโลกใต้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คงจะเห็นทั้งหน้าปกแล้วก็เห็นทั้งชื่อคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ยู เอฟ โอ นะครับเป็นร่องรอยการจอดหรือว่าการตกของ ยู เอฟ โอ เนอะซึ่งระหว่างที่ผมค้นหาข้อมูลใน Google เนี่ยผมก็ได้ไปพบกับพิกัดนี้มานะครับนี่ท่านผู้ชมผมพาไปนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมไหมไหมที่ขั้วโลกใต้นะครับมันจะมีอะไรที่มันกลมได้ขนาดนี้ท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นอะไรเห็นปะผมลบตรงนี้ออกให้ นี่เห็นปะมันดูยังไงนะครับมันก็ดูเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในซอกหินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะบอกว่ามันเป็นก้อนหินทำไมมาถึงแบบ กลมได้ขนาดนั้นแล้วมันก็สีดำด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่งถ้าเกิดเราซูมออกมาเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า มันอยู่ที่ ขั้วโลกใต้นะครับ อยู่ในแผ่นก้อนหินตรงนี้ดำๆนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้ซึ่ง เราแทบมองไม่เห็นเลยนะครับเป็นแผ่นกลมๆนะครับมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลย ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยธรรมชาติมันจะมีโอกาสได้น้อยนะครับที่มันจะเป็นอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเราดูก้อนหินรอบๆเนี่ยเห็นปะถ้าเกิดกลมมันก็จะแบบไม่กลมสมบูรณ์แบบเห็นปะรอบข้างมันไม่มีปรากฏการณ์ที่เป็นแบบนี้แต่ตรงนี้กลับมีฮะซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมเราสามารถพิสูจน์ทราบได้ง่ายๆเลยโดยการใช้ Google Earth Pro ในการย้อนเวลาถ้าเราย้อนเวลาแล้วอยู่ดีๆเจ้าสิ่งนี้มันหายไปจากจุดนี้มันก็เป็นการยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้ไม่ใช่ก้อนหินแน่นอนดังนั้นเราไปที่ Google Earth Pro ดีกว่านะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Google Earth Pro นะครับเราก็ไปพิกัดที่เราได้มาเลยนะครับไปดูกัน ไปที่แอนตาร์กติกาหรือว่าขั้วโลกใต้นะครับเพื่อไปดูพิกัดในส่วนตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่เราต้องหันทางนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม แน่นอนนะครับเราดูยังไงมันก็เป็นแบบ ทรงกลมที่แบบ เหมือนมันแอบอยู่ในซอกซอกหินซอกภูเขาอะไรแบบนี้ป่ะดูดิ มันกลมมากๆเลยนะครับ มาท่านผู้ชมเรามาย้อนเวลากันดีกว่านะครับมาดูว่าเราจะเห็นสิ่งผิดปกติอะไรของยานลำนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะย้อนเวลานะครับอันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโอ้โหน่าเสียดายที่ปี สองพันสิบเอ็ด ดูดิ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มันถูก ปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆนะครับทำให้เราไม่สามารถเห็นเจ้าสิ่งนี้ได้ดูดิ เรามองมันไม่เห็นอะนะครับ แล้วเราลองเลื่อนมาตอนปี สองพันหก สองพันหก เลยครับคือภาพที่จับได้ณปัจจุบันนี้นะนี่คือภาพที่เราเห็นกันอยู่ใน Google Earth Google Map เนี่ยคือภาพปี สองพันหก นะครับเรายังเหลืออีกจุดหนึ่งก็คือ ลองย้อนกลับไปในปี สองพัน โอ้โหปี สองพัน นี่คือภาพแบบไม่ได้คุณภาพเลยครับ ดูดิ เรามองเจ้าสิ่งนี้ไม่เห็นเลยอะแต่เราก็ยังพอเห็นเลือนลางอยู่นะดูดิเฮ้ยมันไม่มีอะไรดำๆอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชม เห็นปะ เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปตรงนี้ก่อนเพื่อให้เป็นจุดยืนยันก่อนท่านผู้ชม อ่ะตรงนี้นะตรงนี้นะเราย้อนกลับไปพึบเนี่ยเห็นปะมันขาวไปเลยนะครับไม่มีโครงสร้างของอะไรที่มันเป็นแบบ โค้งๆเลยอะเฮ้ยน่าสนใจครับท่านผู้ชม คือมันไม่มีภาพที่เราจะเห็นได้ชัดๆก็จริงอะแต่ภาพนี้ก็พอเห็นลางๆอยู่ในปี สองพัน ว่ามันไม่มีอะไรดำๆนะ หรือจริงๆแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบเอ่อยานเอเลี่ยนโบราณที่เคยตกมาเนิ่นนานแล้วอะ แล้วตอนนี้แบบโลกเราน้ำแข็งมันละลายใช่ไหม แล้วเหมือนแบบตอนนี้ไอเนี้ยมันเริ่มละลายนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูตรงนี้มันจะเห็นขาวๆนะครับอาจจะเป็นแบบภูเขาน้ำแข็งปกคลุมอยู่อะไรแบบนี้นะครับแล้วพอมาปี สองพันหก เนี่ยน้ำแข็งอาจจะละลายแล้วนะครับแล้วแบบปี สองพันสิบเอ็ด ที่ถ่ายเนี่ยที่ถ่ายมาก็ดันแบบ เอ่อเมฆมาบังอีกนะครับท่านผู้ชมเป็นที่น่าสนใจมากนะครับมันแบบกลมจนน่าตกใจอะ ถ้าเกิดคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญเป็นเป็นก้อนหินที่มันทรงกลมอะไรแบบนี้ก็พอเป็นไปได้นะที่เป็นก้อนหินแบบเป็นทรงกลมตามธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย แต่แบบมันก็ดูน่าขนลุกอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมเรามาวัดขนาดมันหน่อยดีกว่าครับว่าเจ้าทรงกลมอันนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับเราลองดู มันเอียงนะท่านผู้ชมมันอาจจะไม่ได้แบบขนาดที่แน่นอนนะอาจจะจุดนี้นะครับมาจุดนี้ มีขนาดประมาณยี่สิบเมตรนะครับแล้วจากจุดนี้เราลองเดานะว่ามันจะอยู่ประมาณตรงนี้จุดนี้มาจุดนี้ยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับก็มีความกว้างที่กว้างมากๆเหมือนกันนะท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดจะให้ท่านผู้ชมนึกง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะเอารถมาเรียงกันให้เท่าขนาดของเจ้าสิ่งนี้นะครับก็คือประมาณนี้ครับ อ่านี่นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะพอจะนึกภาพออกว่าความใหญ่ความกว้างมันประมาณไหนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับที่จะมายืนยันเจ้าสิ่งนี้ได้มีแค่ทฤษฎีแล้วก็ความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับพิกัดนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเรามาถกกันเรื่องนี้ดีกว่าว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรแล้วท่านผู้ชมถ้าเกิดมันไม่ใช่ ยู เอฟ โอ เนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันเป็นอะไรได้บ้างก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมขอสปอยล่วงหน้าไว้เลยแล้วกันนะครับคลิปหน้านะครับเป็นคลิป ยู เอฟ โอ เหมือนกันนะครับที่ขั้วโลกใต้เหมือนกันด้วยเป็นคลิป ยู เอฟ โอ ขั้วโลกใต้ภาคสองนะครับยังไงศุกร์หน้าก็อย่าลืมติดตามรายการพิกัดลึกลับกันต่อด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วถ้าเกิดใครชอบรายการแบบนี้สนับสนุนง่ายโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นทุกๆคลิปในช่องของเราเลยวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับ